มีคนมา comment นะครับในคลิปของผมนะครับว่าเฮ้ยปากกาตัวนี้นะครับเจ้าตัว jamjake นะครับถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะครับ JamJake นะครับรุ่น G10SE นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะรีวิวให้ฟังหน่อยนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยไปซื้อนะครับมารีวิวนะครับให้ทุกคนชมกันว่าปากกา iPad นะครับงบประมาณ200กว่าบาทตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาประมาณ200นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมจะใช้กับเจ้าตัว iPad นะครับที่เป็นเจ้าตัว A16 ตัวนี้แหละครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันครับเล่าก่อนนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้มันสามารถใช้กับรุ่นไหนได้บ้างเนาะตัวนี้นะครับสามารถใช้กับ iPad นะครับที่ตั้งแต่ปี 2018 นะครับได้เลย iPad 2018 iPad 2019 iPad 2020 2021 นะครับหรือรุ่นใหม่กว่านั้นรวมถึงนะครับ iPad ที่เป็นเจ้าตัว Pro เนาะ Pro 2018 Pro 2020 นะครับรวมถึงรุ่นใหม่คือตัวนี้สามารถนะครับใช้งานได้หมด ถ้าเป็นรุ่นปกติก็สามารถใช้งานนะครับได้ทั้ง mini 5 mini 6 นะครับ Air 3 Air 4 Air 5 6 นะครับสามารถใช้งานได้นะครับรวมถึงนะครับ iPad เนาะที่เป็นเจ้าตัวรุ่นปกตินะครับก็ได้ตั้งแต่ที่จะเป็นเจ้าตัว iPad เนี่ยครับที่เป็นเจ้าตัวเวอร์ชันที่ 7 ขึ้นมาส่วนเจ้าตัว 11 ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานนะครับได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับตัวสเปคตัวนี้นะครับคือสามารถใช้งานนะครับได้อยู่ที่ประมาณ 15-18 ชั่วโมงนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการใช้งานนะครับที่ยาวนานมากๆ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาที่คุณใช้งานนะครับเจ้าตัวปากกาเรือนนี้นะครับเกิน 30 นาทีตัวเนี้ยข้อเสียเลยคือมันจะดับนะครับอัตโนมัติไม่ว่าคุณกำลังใช้อยู่หรือไม่ใช้อยู่ก็ตามนะครับซึ่งอันนั้นถามผมว่ามันก็จะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับซึ่งนั่นแปลว่าคุณต้องมากระตุ้นนะครับในการใช้งานทุก 30 นาทีนั่นเองครับแล้วก็เวลาชาร์จตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่อะแดปเตอร์ชาร์จโดยชาร์จนะครับผ่านเจ้าตัว Type C ตัวนี้นะครับก็ใช้งานนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายนั่นเองครับเวลาที่เราชาร์จนะครับก็ซึ่งตัวนี้นะครับเวลาที่เราชาร์จอยู่มันจะมีไฟนะครับในการแสดงสถานะเนาะถ้าสีแดงนะครับจะเป็นการชาร์จนะครับแต่ถ้าใช้งานปกตินะครับแบบนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ถ้าชาร์จเสร็จนะครับก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองครับการใช้งานจริงๆตัวเนี้ย ถ้าใช้งานเกิน 30 นาทีนะครับก็มันจะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วมันก็จะไม่ติดแต่ถ้าเราใช้งานโดยไม่ต่อบลูทูธนะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะดีกว่านะครับเจ้าตัว GD14 ตัวนี้ที่เราต้องมีการต่อนะครับเจ้าตัวบลูทูธเท่านั้นนั่นเองครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเฮ้ยการใช้งานจริงนะครับเวลาที่เราวาดรูปนะครับการทำงานต่างๆมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปครับก็ตอนนี้นะครับเราจะมาใช้นะครับเจ้าตัวปากกาเจ้าตัว G10SE ตัวนี้กันนะครับซึ่งเรามาดูกล่องกันก่อนเนาะกล่องก็จะได้มาประมาณนี้นะครับของวัสดุโอเคเลยนะเทียบกับ200กว่าบาทนะครับแล้วก็ให้อุปกรณ์เสริมมาไม่น้อยนะครับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับก็จะมีหัวนะครับเอาไว้เปลี่ยนเวลาที่เราวาดรูปเยอะๆนะครับแล้วมันก็จะทู่ใช่ป่ะอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วก็มีสายชาร์จนะครับที่เป็นเจ้าตัว USB A นะครับ to USB C นะครับมาให้เรานั่นเองนะครับการใช้งานนะครับถ้าเรา touch เนาะคือเราวาดแล้วมันไม่ติดอ่ะเราแค่ touch หนึ่งครั้งนะครับตัวเนี้ยมันก็จะมีไฟออกมานะครับว่าเฮ้ย standby ว่าเราทำงานแล้วนั่นเองนะครับแค่นี้ก็สามารถนะครับทำงานได้แล้วแบบนี้นะครับซึ่ง เราจะ test นะครับกับเจ้าตัวโน้ตซึ่งผม test ไปแล้วแหละเอาในความเป็นจริงนะครับ อันนี้นะครับเราก็สามารถวาดรูปได้นะครับ ข้อเสียคือเวลาที่เราใช้งานเยอะๆนะครับ ไม่ต้องอย่าใช้เยอะหรอก สมมุติเราไม่ได้ใช้งานสัก 2-3 นาทีนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะต้องแบบเหมือนมัน sleep แล้วอะแล้วเราจะต้องมาแบบกดเปิดนะครับบ่อยๆ แต่ข้อดีคือเวลาที่เรากดเปิดใช่ปะเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่เท่าไหร่ เนื่องจากว่าเราไม่ต้องไปเชื่อมต่อบลูทูธเว้ย เพราะอย่างอันเนี้ยผมไม่สามารถ ผมยอมรับว่าผมเคย test ประมาณวันหนึ่งแล้วนะครับ ผมเข้ามาที่เจ้าตัวบลูทูธเนาะเนี่ยผมยังไม่ได้เชื่อมต่อเว้ย เออนึกออกปะแต่คือการที่ไม่เชื่อมต่อมันก็สามารถทำงานได้นะครับ เพียงแค่ 1 คุณต้องชาร์จ แล้วคุณต้อง wake up มันนะครับบ่อยหน่อยนั่นเอง ซึ่งวาดรูปได้ไหมมันก็ทำได้อะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เราเข้าไปที่สมมุติเราเข้าไปที่ Good Note นะครับ ถามว่า Good Note มันใช้งานได้ไหมในการจดนะครับ Hello ฟุบฟุบมาวาดรูปนะครับ เขียน The Peak มันก็พิมพ์ได้แหละ ยอมรับนะครับว่ามันก็พิมพ์ได้ ถามว่ามัน responsive ดีไหม ผมว่ามันประมาณ 60-70%นะครับของเวลาที่คุณใช้เทียบกับ Apple Pencil อ่ะ เพราะส่วนตัวผมก็ที่เป็น Apple Pencil นะครับในการทำงานทุกอย่างอยู่ดี ประมาณนี้นะครับ ก็ทำงานได้ค่อนข้างจะลื่นไหลนะครับ มีคำถามหนึ่งที่มีคนถามผมเยอะมากเวลารีวิวปากกานะครับ คือเราสามารถวางมือแล้วเขียนได้ไหม วางมือแล้วเขียนได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร วางมือแล้วเขียนนะครับทำงานได้ ไม่ซ้อนนะครับ อันนี้คือเรื่องที่เจ๋งมากๆปุ๊บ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 ไม่ซ้อนนะครับทำงานได้ปกตินะครับเลยนั่นเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หลาย ๆ คนนะครับ สอบถามมาคือเวลาที่เราใช้แม่เหล็กมันใช้งานได้ไหม ตัวเนี้ยแม่เหล็กนะครับ ให้ดูปุ๊บมันทำงานได้นะครับ แต่มันทำงานได้ไม่สมบูรณ์เว้ยเออแบบเนี้ยมันก็จะด้วยความที่ตัวแม่เหล็กอ่ะมันเปลี่ยนจุดนะครับ เมื่อตอน iPad แบบประมาณ iPad Pro รุ่นที่เป็นแบบตัว กล้องหน้าอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเออหลังจากนั้นใช้ไม่ได้ แต่ผมลองกับเจ้าตัว iPad Air 5 แล้วนะครับ สามารถแปะนะครับได้ปกติเลย ซึ่งโอเคแหละ ถ้าเราแปะมันก็ต้องบอกว่ามันก็พอแปะได้ครับ แต่มันก็จะไม่ได้แบบอุ้ย ทำงานนะครับได้ดีมากๆ มันก็จะหลุดนะครับเลยค่อนข้างจะง่ายนั่นเอง ผมลองทั้งสองฝั่งแล้วนะมาฝั่งกล้องนะครับ ก็หนักกว่าเดิมนะครับ เฮ้ย เออเนี่ยมันก็ทำงานได้ประมาณนี้ มันก็พอได้ มันจะไม่ได้แบบอุ้ยขนาดเราเอาไปยัดใส่ในพูดไงเดียวเอาไปยัดใส่ในกระเป๋าแล้วมันจะไม่หลุดอ่ะ ไม่ขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าหลุดนะครับ ค่อนข้างจะง่ายนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานครับเจ้าตัว G10SE นั่นเองครับ ก็ผมไม่ชัวร์ว่า Apple มันล็อกหรืออะไรนะ แต่เวลาที่เราใช้ตัวปากกาใช่ป่ะเราจะไม่สามารถออกนะครับจากเจ้าตัวแอปได้นะครับนั่นเองครับ โดยรวมแล้วนะครับเจ้าตัวปากกานะครับเจ้าตัว JamJake ตัวนี้นะครับที่เป็นรุ่นเจ้าตัว G10SE นะครับถามว่ามันคุ้มค่าไหมกับราคาประมาณ 200 กว่าบาท ผมว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยเว้ยราคาทำมาได้ดีมากๆนะครับฟีเจอร์การเขียนต่างๆ ก็ทำงานได้โอเค ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดอะไรในงบประมาณ 200 กว่าบาท แต่การ responsive อะต้องยอมรับว่าสำหรับผมอะมันอาจจะไม่ได้สู้นะครับเจ้าตัวพวก GD14 อะไรพวกนั้น แล้วก็การที่เราใช้นะครับกับเจ้าตัว iPad ที่เป็น generation ที่กล้องหน้ายังไม่ได้อยู่แนวนอนอะ่ะตัวพวกนั้นเราสามารถแปะนะครับใช้งานได้เลย แต่พอเป็น iPad รุ่นใหม่ๆนะครับอย่างรุ่นที่เป็นเจ้าตัว Gen 11 ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถนะครับใช้งานลักษณะนั้นนะครับได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะกันนะครับที่คุณต้องรู้ไว้แต่มันก็มีหลายตัวนะครับที่มันทำไม่ได้ GD 13 Pro ก็ทำไม่ได้เนาะแล้วก็แน่นอนครับมันไม่สามารถแปะนะครับเครื่องในการชาร์จได้นั่นเองนะครับรวมๆคุ้มค่าระหว่างเจ้าตัว G10 SE ตัวนี้กับ GD 14 ผมว่าตัวเนี้ยก็คุ้มค่ากว่า แต่ประสิทธิการทำงานนะครับความสวยต่างๆนะครับผมว่า GD 14 ก็ยังโอเคกว่านะครับนั่นเองครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวปากกาสามารถซื้อมาใช้ได้นะครับแล้วก็ใครสนใจสามารถดูนะครับได้ที่ลิงก์ที่แปะตะกร้านะครับของคลิปนี้นะครับมันก็จะมีแปะตะกร้าแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ซื้อผ่านตะกร้าของคลิปนี้เท่านั้นนะครับก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง The Peak ผมด้วยส่วนวันนี้เฟิร์สผมตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ